นี่คือขยะที่อาสาสมัครกรีนพีชประเทศไทยเก็บได้เพียงเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ จุดนี้คือบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาคุ้งบางกระเจ้านะคะ เก็บวันนี้ทั้งหมดก็คงไม่หวัดไม่ไหวค่ะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ เราจะมาแยกประเภทกันในกระบวนการ brandaudit หรือว่าการตรวจสอบแบรนด์จากขยะพลาสติกที่ตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่ามีการแบ่งประเภทพลาสติกที่ไม่สามารถระบุที่มาหรือว่าผู้ผลิตได้กับอันนี้คือรู้เลยว่ามาจากบริษัทใดกันแน่นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทวงถามไปถึงเจ้าของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ว่าจะมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมจากบรรจุภัณฑ์ของพวกเขายังไงได้บ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะคะกับคุณหมิวหัวหน้าโครงการรณรงค์ยุติมลพิษพลาสติกกรีนพีชประเทศไทยค่ะ เห็นกำลังง่วนกับการเก็บขยะพลาสติกอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขยะที่เราเจออะค่ะ มันมีทุกประเภทก็คือเยอะเยอะเยอะทุกประเภทเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น multi-layer ก็มีฉลาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่เป็นพลาสติกห่อแบบห่อสินค้าขนาดใหญ่นะคะ
ทำไมเราถึงต้องมาเก็บแล้วก็แยกประเภทรวมถึงที่สำคัญคือแยกแบรนด์ออกมาแบบนี้ค่ะ
คนเก็บอะค่ะเขาก็จะได้เห็นด้วยว่ามันเป็นกองที่มีแบรนด์นะสำหรับไม่มีแบรนด์นะเพื่อที่จะเห็นได้ชัดแล้วก็ง่ายต่อการจัดการมลพิษพลาสติกในปัจจุบันน่ะมันแก้แค่ที่ผู้บริโภคอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราเก็บหมดใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหรือตอนบ่ายอะน้ำซัดขึ้นมามันก็จะติดค้างแล้วก็ตกค้างอยู่เหมือนเดิมประเด็นสำคัญก็คือต้นทางก็คือแบรนด์เหล่านี้ค่ะที่เราอยากที่จะให้ ผู้ผลิตทุกคนนะคะได้เห็นว่าสินค้าของเขาอะเราเจอในสิ่งแวดล้อมจริงๆนะอยากจะบอกให้ผู้ผลิตอะมีนโยบายหรือว่ามีแนวคิดในการที่จะลดขยะพลาสติกตั้งแต่ต้นทางเราจะเอาขยะทั้งหมดทั้งมีแบรนด์แล้วก็ไม่มีแบรนด์เนี่ยไปคัดแยกกันเพื่อที่จะนับว่าเราเจอกี่ชิ้นเจอโฟมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะมีแบบตัวอย่างเลยว่าถ้าเป็นขวดลักษณะนี้ก็คือมันคือประเภทนี้นะถ้าเป็นถ้วยโยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะเป็นฝาขวดก็คือเป็นพลาสติกประเภทนี้สิ่งที่ภาคผู้ผลิตทำได้อะมันอาจจะเริ่มจากการออกแบบคือจากที่มันมีพลาสติกหลายชิ้นอาจจะ3 4 5 ชิ้นก็คือลองออกแบบใหม่เพื่อที่จะให้มันมีแค่ 1-2 ชิ้นไหมหรือว่าทำเป็นแบบบรรจุภัณฑ์ reuse หรือเปล่าที่สามารถที่จะเอามาใช้ซ้ำได้ตั้งจุดที่เป็นจุดรับขยะของตัวเองคืนมาจากภาคประชาชนจากที่เมื่อก่อนก็คือต้องเอาไปทิ้งถังขยะใช่ไหมคะทีเนี้ยพอ ผู้ผลิตก็คือลองตั้งจุดรับขยะ ผู้บริโภคก็จะได้เอาขยะที่เขาทานเสร็จแล้วอะค่ะ ไปใส่ที่จุดนั้น แล้วภาคผู้ผลิตก็คือนำขยะชิ้นนั้นนะคะ เข้าสู่ระบบรีไซเคิลหรือว่าเข้าสู่กระบวนการเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมค่ะ
ชวนไปคุยกับอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเพจ Relief ค่ะผลักดันเรื่องการลดขยะมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะกำลังแยกขยะอยู่เลยค่ะ คุณกิ๊กสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สนุกค่ะเหนื่อยแล้วก็เห็นปัญหาขยะเนาะว่าชัดเจนมากเลยว่ามันมีอะไรที่มันเป็นผลมาจากกิจกรรมของมนุษย์ละค่ะ เหมือนกับผู้ผลิตขายแล้วก็จบกันที่เหลือคือเป็นภาระของผู้บริโภคกินเสร็จทิ้งยังไง แต่ทีนี้ EPR เนี่ยจะขยายความรับผิดชอบส่วนนี้ไปที่ผู้ผลิตด้วยเขาต้องรับผิดชอบผลิตภัณฑ์ของเขาแม้แต่หลังการใช้งานแล้ว ทีนี้พอเขาเอากลับไปคิดเป็นต้นทุนของตัวเองปุ๊บ มันก็จะนำไปสู่การคัดเลือกแล้วว่า material วัสดุแบบไหนที่ง่ายต่อการรีไซเคิลง่ายต่อการจัดการมากกว่า รวมถึงขวดบางอันมีฝา มีขวด มีที่ปั๊ม มีฉลาก ซึ่งมันมีหลายชิ้นมากเลย ทีนี้ถ้าเขาต้องเป็นคนเก็บกลับไปจัดการเนี่ย เขาก็จะต้องออกแบบให้มันง่ายสำหรับเขาเอง ซึ่งกีคิดว่ามันก็เป็นมาตรการที่สำคัญ แล้วก็หวังว่าทางภาครัฐและเอกชนจะทำงานร่วมกัน แล้วก็ให้มันเป็นอะไรที่ไปไกลกว่าจะมาพึ่งจิตสำนึกของผู้บริโภคเพียงอย่างเดียวอะค่ะ
กระบวนการจัดการขยะเนี่ยไม่ใช่ขึ้นเฉพาะการมาเก็บขยะ หรือการมาแยกขยะในครัวเรือน แต่ต้องกลับไปที่ผู้ผลิตด้วยที่จะต้องมีส่วน ดังนั้น วัดจากแดงก็จะได้ทำงานเรื่องนี้ให้ครอบคลุมทั้งมิติของผู้ผลิต มิติของผู้ใช้และสุดท้ายของผู้เก็บ ก็จะทำให้เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมหรือจัดการขยะเนี่ยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
การตรวจสอบแบรนด์จากขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งไว้ในสิ่งแวดล้อมหรือ brandaudit นั้นเป็นกิจกรรมที่ภาคประชาสังคมหลายองค์กรรวมตัวกัน แล้วก็จัดทำเรื่องนี้ในนามที่มีชื่อว่า Break Free from Plastic นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วใน 55 ประเทศทั่วโลกค่ะ โดยขยะที่พบมากที่สุดนั้นก็เป็นขยะที่มาจากเครื่องดื่มนั่นเอง กิจกรรมนี้ก็พยายามที่จะสื่อสารไปถึงทั้งผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคด้วยลดการผลิตขยะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็พยายามลดวัฒนธรรมเรื่องของการกินใช้แล้วก็ทิ้งโดยไม่คำนึงถึงความยั่งยืนนั่นเองค่ะ